นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้ก็มานั่งคุยกันแบบ สบายๆครับ แต่ว่าเรื่องที่คุยก็ไม่ ไม่สบายครับ คือ มันเป็นเป็นหนังชีวิตเลยนะครับ เรื่องของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมออกมาแล้วครับ หลังจากที่ ส่งไปเป็นน่าจะสิบปีแล้วครับ ผมออกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ออกตั้งปี น่าจะต้นปีหกเจ็ดนะผมออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาปีหกแปด ผมก็ปิดหนี้ธกสเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีหนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสมาคมเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมก็ขอพูดถึงสักหน่อยนะครับ สำหรับบางบางเรื่องบางประเด็นนะครับ ใครที่ มีความรู้มากกว่าผมก็ช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวด้วยในกรณีที่ผม พูดผิดไปนะครับ คือการก่อตั้ง สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกส เกิดจากการที่ ธนาคารนะครับสนับสนุนให้ตั้งเป็นตั้งกลุ่มตั้งสมาคมขึ้นมานะครับ แต่ว่า ธนาคารผมเคยสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าธนาคารไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สงสงเคราะห์ลูกค้าธกสนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับว่า ว่าผมไปหลังจากที่ผมไปสอบถาม กับ พนักงานธกสเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็มาคิดแล้วก็มาตรึกตรอง และผมก็ตัดสินใจลาออกนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็ยัง ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับว่าทำไมไอ้สมาคมถึง ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับธนาคารทั้งที่ เขาเขาก็ตั้งเป็นสมาคมขึ้นมานะครับ แล้วว่า พอไอ้สมาชิกเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ยังมีหนี้อยู่นะครับธกสก็ หักหนี้นะครับ ได้บอกว่าเป็นแค่ฝ่ายสนับสนุนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับ แต่ว่าก็หักหนี้นะครับก็ก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าคน หักหนี้ก็ตายนั้นถ้าถ้าเสียชีวิตก็หักหนี้ก็ถูกแล้วก็ก็ก็ว่ากันไปครับเพียงแต่ผมไม่เข้าใจแค่นั้นครับว่า ธกสบอกว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางสมาคมครับ แต่ว่าพอลูกค้าเสียชีวิตก็หักหนี้ จนหมดนะครับ แต่มันก็มันก็เป็นผลดีนะผมว่าลูกหลานก็จะได้ไม่ต้องแบกภาระ หนี้ต่อนะครับก็ว่ากันไปจุดนี้นะครับ แต่ว่าปัญหานะครับคือ เดี๋ยวนี้นะครับสมาชิกค่อนข้างจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ไม่มีการเพิ่ม นะครับคือคนเก่าเสียชีวิตนะครับ พ่อแม่เสียชีวิตลูกก็ไม่เข้านะครับช่วงนี้นะครับผมบอกเลย ลูกก็ไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกของธกสเป็นลูกค้าธกสนะครับ ซึ่งในอำเภอผมนะครับ เมื่อก่อนก็ รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมที่เอ่อที่ที่ท่านเสียชีวิตนะครับ ได้ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นได้แสนห้าหมื่นบาทนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ณวันนี้นะครับคนที่เสียชีวิตได้แค่ประมาณแปดเก้าหมื่นนะครับลดลงเยอะมากนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับคือสมาชิกไม่เพิ่มนะครับ มีแต่ลดนะครับสมาชิกไม่เพิ่ม แล้วก็มีสมาชิกบางส่วนที่ยังเป็นลูกฝีลูกคนนะครับไม่ยอมส่งก็มีเยอะด้วยครับแบบแบบนี้ครับคือ ไม่ไม่ลาออกจากการเป็นสมาชิกครับแต่ว่าไม่ยอมส่งเงินนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ไหวก็ลาออกก็ได้ครับไม่ไม่มันจะได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับก็คือ แต่ก็เก็บค่อนข้างจะทีนะครับแต่ละปีนะครับช่วงหลังๆนี่นะครับรู้สึกว่าจะทางทางทางอำเภอของผมเนี่ย รู้รู้สึกจะจะเพิ่มด้วยครับ เพิ่มจำนวนเงินที่เคยเก็บต่อหัวต่อคนด้วยครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่า คนสมาชิกลดลงครับแล้วก็การเก็บเงินได้น้อยลงนะครับก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่ม ซึ่ง ผมว่าไม่น่าถูกนะ ผมว่ามันไม่น่าถูกนะครับถ้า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 เป็นแบบนี้นะครับ ก็มันมีประเด็นมีปัญหาเยอะมากนะครับลองลอง ท่านลองเข้าเข้าไปดูนะครับที่ที่ ยูทูบ นะครับแล้วก็ค้นหาว่าสมาคมสมาชิกสงเคราะห์ลูกค้าธกส ปัญหาเยอะมากนะครับที่คนสงสัยนะครับมี มีหลายๆประเด็นนะครับที่ยงสงสัยเรื่องของ ความโปร่งใสนะครับเรื่องของ ค่าค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับก็ ก็เห็นโผล่โผล่กันออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมสอบถามไปทางพนักงานหรือว่าเจ้าที่ของธกสนะครับว่าธกสไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะครับซึ่ง ผมฟังแล้วผมก็ใจหายเหมือนกันนะครับ มันมันเป็นไปได้ไงครับ ซึ่งการตั้งขึ้นมาควบคู่กันบางบางที่ก็ ที่ทำงานของสมาคมก็อยู่ในพื้นที่เดียวกับธกสนะครับแต่ว่า เราสอบถามอะไรทางเจ้าที่เจ้าที่จะจะไม่ไม่ให้คำตอบในเรื่องของสมาคมเลยนะครับ ซึ่งก็ถ้าถ้าปล่อยกันบริหารกันแบบนี้นะครับผมว่าอันตรายนะครับ บอกได้เลยว่าอันตรายนะครับ แล้วผมก็ถึงได้ตัดสินใจที่จะออกมานะครับทั้งที่ผมส่งไปเยอะเหมือนกันครับเป็นสิบปีนะครับ แต่ว่าช่วงช่วงก่อนๆโน้นมันก็ปีละครั้งสองครั้งนะครับบางครั้งบางทีก็มีครั้งเดียวก็มีต่อปีนะครับ ในการเก็บ แต่ว่าช่วงเดี๋ยวนี้นะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยครับเก็บถี่มากนะครับ บางบางบางที่นะครับ ก็เก็บกัน ปีละสามสี่รอบก็มีนะครับ สองสามเดือนก็มาอีกแล้วสองสามเดือนก็มาอีกแล้ว ประมาณนั้นนะครับ ก็ มันเป็นหนังชีวิตเลยนะครับ เรื่องของสมาคมฌาปนกิจสุขะเออสงเคราะห์ลูกค้าธกสเนี่ยครับ เป็นหนังชีวิตมันปัญหาค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ดังนั้นผมที่ตัดสินใจออกมาทั้ง สมาคมนะครับ ตัดสินใจปลดหนี้ตัวเองครับ ใช้หนี้ไปเรียบร้อยหมดไม่มีเหลือสักบาทนะครับ ก็ณวันนี้ในการวางแผนนะครับ ต่อในการวางแผนก็คือ เก็บเงินเองนะครับ คิดว่าจะเก็บเงินเอง ก็คงจะไม่ยากหรอกครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้าถ้าถ้าจะพูดถึงว่า ในเรื่องของจัดงาน จัดงานศพพูดง่ายๆครับ มันก็ใช้เงินไม่เท่าไหร่หรอกครับ อย่างเก่งก็ ประมาณ ถ้าถ้าประหยัดประหยัดหน่อยก็อยู่หลักหมื่นก็น่าจะได้นะครับ ถ้าว่า มากๆหน่อยก็แค่แสนกว่าแค่นั้นครับ เราเก็บเงินเก็บมันมันเก็บมันเก็บได้อยู่แล้วแบบนี้นะครับ ดีไม่ดีนะครับบางคนส่งมาเป็นยี่สิบสามสิบปีนะครับมีมี มีเงินถ้าจะเอาเก็บฝากธนาคารได้เป็นแสนแล้วกันผมว่านะครับ แต่ว่าการออกนะครับ มาถึงการออกหลายคนก็สงสัยนะครับว่า สมมุติเราลาออกนะครับ มันมันจะเป็นยังไงนะครับ ลาออกก็คือออกนะครับ จะไม่ได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าเราจะไม่ได้เงินคืนเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่าการเก็บ การเก็บไปของแต่ละครั้งก็เก็บเก็บเพื่อจะไปให้ไปจ่ายให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตนะครับ เก็บไปแล้วก็จ่าย เก็บไปแล้วก็จ่ายประมาณนี้ครับที่เหลืออาจจะมีการค่าบริหารจัดการอะไรของทางสมาคมบ้างก็เป็นเงินเดือนพนักงานอะไร ก็สินอะไรค่าอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรของเขาละประมาณนั้นนะครับ ก็ ถ้าออกคือไม่ได้เงินนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็ มันมีอีก หลายๆเรื่องนะครับ ถ้าใครที่อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับ ที่เป็น เจาะลึกในรายละเอียดก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อาจจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พูดคุยกับ ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ จึง ถ้าเรื่องไหนที่ผมตอบในคอมเมนต์ได้ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าผมตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ ว่า เราจะต้องทำยังไงกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะได้มาพูดคุยกันอีกครับ ครับ สวัสดีครับ